ผีเป่าหูหลวงพ่อชา เริ่มเป่าลมไปที่หูซ้าย แล้วก็เป่าลมไปที่หูขวา แล้วกระซิบเบาๆไปที่ข้างๆหูของท่านว่า ไม่ลืมตาขึ้นมาคุยกันหน่อยหรือ จิตของหลวงพ่อก็ตกตะลึงณเวลานั้น เรื่องราวเรื่องนี้เกิดขึ้น เมื่อครั้งที่หลวงพ่อชาสุภัทโท หรือพระโพธิญาณเถระ แห่งวัดหนองป่าพง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี พระนักปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ สายของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต อรหันต์แห่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ขณะมีชีวิตอยู่ ท่านได้อุทิศชีวิต เพื่อการปฏิบัติธรรม และเผยแผ่พระพุทธศาสนา ทั้งแก่ชาวไทยและชาวต่างประเทศ จนมีลูกศิษย์ลูกหาให้ความเคารพและศรัทธาเป็นจำนวนมาก มาจนถึงปัจจุบัน โดยตอนที่จะกล่าวถึงนี้ นั่นเป็นเหตุการณ์สนุกๆ ในช่วงการออกเดินธุดงค์ ในวัยหนุ่มของหลวงพ่อ ซึ่งในขณะนั้น ท่านยังเป็นพระผู้ยังอ่อนพรรษา พลังจิตก็ยังไม่แก่กล้าเท่าใดนัก จึงทำให้สัมภเวสี สามารถเข้าถึงหรือรบกวนท่านได้ แต่ก็นับว่าเป็นประสบการณ์ที่มีคุณค่ายิ่ง ที่หลวงพ่อไม่เคยลืมเลือน และได้เล่าไว้ให้ลูกศิษย์ลูกหา ได้บันทึกส่งต่อกัน เพื่อถ่ายทอดเป็นธรรมทาน หลวงพ่อชาในวัยหนุ่ม ท่านได้ฝากตัวเพื่อเข้าเป็นศิษย์กับหลวงปู่มั่นภูริทัตโต หลังจากออกจากสำนักหลวงปู่มั่นแล้ว หลวงพ่อชาท่านก็ได้เดินธุดงค์ รอนแรมพักภาวนาตามป่าตามเขามาเรื่อยๆ วันหนึ่งหลวงพ่อเดินทางมาถึงวัดโป่งทอง ในช่วงขณะนั้นเป็นฤดูแล้ง พื้นดินแห้ง เหมาะแก่การเจริญภาวนาตามโคนต้นไม้เป็นอย่างยิ่ง พระในสำนักนี้ จึงนิยมไปอยู่ที่ป่าช้าเพื่อฝึกฝนตนเอง เมื่อหลวงพ่อมาอยู่ก็ได้รับการชักชวนจากมิตรสหายธรรม ให้ไปฝึกในป่าช้า หลวงพ่อเกิดความสนใจใคร่รู้ อยากจะลองดูว่าการที่อยู่ในป่าช้านั้น จะช่วยขัดเกลากิเลสได้อย่างไรบ้าง จึงว่าจะขอลองดูสักหน่อย หลวงพ่อเล่าให้ฟังว่า วันนั้นเป็นตอนบ่ายๆ จึงตั้งใจว่าคืนนี้ จะไปภาวนาในป่าช้า แต่พอจะไปเข้าจริงๆ ใจก็ชักไม่อยากจะไปซะแล้ว แต่อีกใจก็บังคับมัน คิดว่าถ้าจะตายก็ยอมตาย เพราะใจมันลำบากนัก มันโง่นัก อยากลองดูให้มันรู้ไป หลวงพ่อพูดในใจอย่างนี้ แม้จะมีความกลัว แต่ในใจลึกๆของพระหนุ่ม หลวงพ่อชาก็ยังอยากลองตามภาษาของพระหนุ่ม หรือที่เรียกกันในภาษาสมัยนี้ง่ายๆว่ากำลังร้อนวิชาหรือไฟแรงอยู่นั่นเอง เมื่อออกจากหมู่บ้านไปถึงป่าช้า หลวงพ่อบอกว่าเหมือนกับโดนรับน้องใหม่ ตั้งแต่วันแรกทันที เพราะในวันนั้นมีศพเอามาเผาที่ป่าช้ายังพอดิบพอดี ทำไมถึงเหมาะเจาะอะไรเช่นนี้ ในใจคิดอยากจะเดินกลับ แต่ก็ไม่ทันเสียแล้ว พอช่วงบ่ายๆชาวบ้านเริ่มหามศพกันมาแล้ว ก็เหมือนโชคชะตาเล่นตลก เพราะบริเวณที่ทำเชิงตะกอนเพื่อเผาในวันนี้ เขาเอามาทำไว้ใกล้ๆ ด้านหน้ากลด ที่หลวงพ่อเพิ่งปักไปนี่เอง เอาศพมาวางไว้ใกล้ๆ หลวงพ่อยังไม่พอ ยังเอาไม้ไผ่ที่หามศพมาทำเป็นนั่งร้านให้ท่านนั่งอีกต่างหาก ทำให้หลวงพ่อต้องนั่งอยู่กับศพตั้งแต่นั้นจนเกือบเย็น หลังจากนั่งคุยกับชาวบ้านในช่วงบ่าย จนจัดแจงพิธีเผาศพจนเสร็จสิ้นแล้ว พอตะวันเริ่มตกดิน ชาวบ้านก็ต่างลาหลวงพ่อ เพื่อกลับสู่หมู่บ้านของตน เหลือเพียงท่านกับสัปเหร่ออีกคน ส่วนเหล่าพระที่มาด้วยกัน ก็แยกย้ายกระจายกันไปตามจุดต่างๆ ไม่ได้อยู่ใกล้ๆกันเลย ช่วงหัวค่ำ ศพที่ถูกเผาก็เริ่มส่งกลิ่นเหม็นตลบอบอวน ลอยโชยมาเตะจมูก หลวงพ่อเดินจงกรมไปกินก็เหม็นไป ก้าวขาก็ไม่ออก ในที่สุดเลยตัดสินใจเข้าไปอยู่ในกลด ท่านนั่งหันหลังให้กองไฟ นอนก็นอนไม่หลับ ตาตื่นแข็งอยู่อย่างนั้น และแล้วก็เริ่มดึกเข้าดึกเข้า เรื่อยๆแสงจากด้านนอกก็เริ่มมืดสนิทจริงๆ ณ เวลานี้ สัปเหร่อก็ได้ลาหลวงพ่อกลับบ้านไปแล้ว จึงเหลือเพียงท่านและศพที่เผาอยู่ในเชิงตะกอนนั่นเอง ในเวลานี้ ท่านเหมือนกับอยู่ตัวคนเดียวในโลก หลวงพ่อบอกว่าเห็นบาตรตั้งอยู่ข้างๆ ยังรู้สึกดีใจ เพราะท่านต้องอาศัยบาตรเป็นเพื่อนแล้ว ในเวลานี้ ตกดึกประมาณสี่ทุ่ม ในขณะที่หลวงพ่อยังคงนั่งสงบนิ่งอยู่ในกลด โดยหันหลังให้เชิงตะกอนนั่นเอง ก็มีเสียงประหลาดอยู่ข้างหลัง ในกองไฟดังเหมือนตกลงมา ท่านเอะใจว่า หรือหมาจะมากินซากศพ แต่ฟังอีกที ก็เหมือนเสียงควายดังคลืดคลาดคลืดคลาด พออีกสักพักมีเสียงเหมือนตัวอะไรเดินเข้ามาหาท่านทางด้านหลัง เสียงเท้าเดินหนักเหมือนควายแต่ก็ไม่ใช่ อะไรที่อยู่ข้างนอก ไม่สามารถบอกได้ แต่มันจะเข้ามาในกรดก็ไม่เข้า เดินโครมครามโครมครามอยู่อย่างนั้นได้สักพัก ก็เหมือนกับมันละความสนใจจากท่านเดินหายไป หลวงพ่อถอนหายใจด้วยความโล่งอก แต่แล้วไม่ช้าไม่นาน ยังไม่ทันที่ท่านจะได้หายใจหายคอโล่งจนสนิท มันก็กลับมาอีกแล้วคราวนี้ เหมือนคนเดินจริงๆ ตรงดิ่งเข้ามาใกล้ๆเรื่อยๆ จนหลวงพ่อรู้สึกว่า เหมือนมันจะเหยียบท่านอย่างนั้นแหละ หลวงพ่อชาหลับตาสนิท ไม่ยอมลืมตาขึ้นมามอง หรือรับรู้กับอะไรที่ข้างนอกเลย มันมาถึงใกล้ๆก็หยุดยืนนิ่งอยู่เงียบๆข้างหน้ากรด รู้สึกเหมือนกับว่า มันเอามือของมันแกว่งไปแกว่งมาอยู่ข้างหน้า แล้วก็เริ่มรู้สึกเหมือนเหมือนมันเริ่มขยับใกล้ๆข้างๆลำตัวของท่าน จากข้างกรดเป่าลมไปที่หูซ้ายของหลวงพ่อ หลังจากนั้นก็ขยับมาเป่าที่หูขวาของหลวงพ่อ หลวงพ่อบอกเลยว่า ในเวลานั้น ทั้งขนลุกขนพองสยองเกล้า แต่ก็ยังมีทั้งความกล้าและความกลัวอยู่ในที่นี้ แต่เมื่อมันเห็นว่าท่านยังคงนั่งสงบนิ่งไม่ทำอะไรมัน มันก็เอาอีก แล้วเริ่มเป่าลมไปที่หูซ้าย แล้วก็เป่าลมไปที่หูขวา วนเวียนวนเวียนอยู่อย่างนั้นไม่จบไม่สิ้น แล้วกระซิบเบาๆที่ข้างหูของท่านว่า ไม่ลืมตาขึ้นมาคุยกันหน่อยหรือ จิตของหลวงพ่อก็เตลิดณเวลานั้น ในใจหลวงพ่อบอกว่า ตายแน่คราวนี้แหละ พุทโธธัมโมสังโฆ ลืมหมดความกล้ากล้ากลัวกลัวหายไปหมดเหลือแต่ความกลัวอย่างเดียว เต็มแน่นเอียดอยู่ในใจ ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยมีความกลัวเหมือนครั้งนี้เลย มันกลัวมาก ยังกับน้ำที่เราเทใส่ในโอ่ง เทใส่มากจนเต็ม เต็มมันก็ล้นออกมา ความกลัวก็เหมือนกับมัน กลัวมากแล้วก็ล้นออกมา ใจหนึ่งของหลวงพ่อเลยถามตัวเองว่า กลัวมากกลัวไม้นัก มันกลัวอะไร กลัวตายนะสิ อีกใจหนึ่งของหลวงพ่อตอบ แล้วความตายมันอยู่ที่ไหน ทำไมกลัวมันนัก หาที่ตายดูสิ มันอยู่ไหน ความตายอยู่กับตัวเอง อยู่กับตัวเอง อยู่กับตัวเองแล้ว จะหนีไปไหน จึงจะพ้นล่ะ วิ่งหนีก็ตาย นั่งอยู่ก็ตาย หนีมันไม่ได้ จะขาดก็ขาด ตายก็ตายไปสิ ตายเพราะปฏิบัติอย่างนี้ ก็พอใจจะตาย แต่ถ้าตายเพราะไปทำความชั่วสิ ถึงจะไม่ดี ในใจของหลวงพ่อมันแย้งกันอยู่อย่างนี้ ใจหนึ่งมันเบียดเข้ามาว่า เป็นอันตราย แต่อีกใจหนึ่งมันสู้ มันค้านและตัดได้ฉับพลัน ขึ้นมาทันทีว่าจิตใจด้านสู้ของหลวงพ่อชนะได้ขาดสิ้น ในคืนวันนั้นเอง ณ บัดนั้น ความกลัวทั้งหลายหายไปหมด เลยพลิกหน้ามือเป็นหลังมือ เมื่อสติของท่านกลับคืนมา ภาพและเสียงที่ท่านได้ยินลมที่เป่าอยู่ข้างหูก็หายไปโดยฉับพลัน พอเอาชนะความกลัวได้ แล้วฝนก็ตกลงมาทันที ลมพัดแรงมาก แต่ณเวลานั้น ท่านไม่กลัวตายอีกต่อไปแล้ว ไม่กลัวแม้แต่ต้นไม้หรือกิ่งไม้มันจะหักลงมาทับ ไม่สนใจมันเลย หลวงพ่อชาท่านเปียกไปหมดทั้งตัว นั่งนิ่งไม่กระดิกอยู่อย่างนั้นตลอดทั้งคืน วันรุ่งขึ้น ท่านจับไข้หนาวสั่นไปทั้งตัว จากการที่นั่งตากฝนมาทั้งคืน แต่ท่านก็ยังอดทนออกไปบิณฑบาตในหมู่บ้าน ตามกิจวัตรปกติ และออกมาพักรักษาตัวที่ข้างนอกจนอาการเริ่มทุเลาลง แม้ร่างกายอ่อนล้าเพราะพิษไข้ แต่จิตใจท่านนั้น นับว่าแกร่งกล้าองอาจดุจหินผาเป็นยิ่งนัก เพราะได้ฝ่าฟันอุปสรรค คือความกลัวตายในที่สุดในคืนนั้นมาแล้ว ด้วยความอดทนและภูมิปัญญา หลังจากอาการไข้สางซาลงแล้ว ก็ได้เวลาที่จะลาจากถิ่นนั้น เพื่อออกเดินธุดงค์ต่อไป แม้จะเป็นประสบการณ์เฉียดตาย แต่หลวงพ่อชากลับรู้สึกว่า เหตุการณ์นี้นี่เอง คือเหตุการณ์ที่มีคุณค่ายิ่งในชีวิตของท่าน นับจากคืนวันนั้นแล้ว ความกลัวก็ไม่หลงเหลืออยู่อีกเลยในใจของท่าน ท่านมองเห็นความจริง ของการต่อสู้ให้ถึงที่สุด สู้ชนิดเอาชีวิตเข้าแลก แล้วปัญญาความรู้แจ้งเห็นจริงจะเกิดขึ้นตรงนั้น ดังคำที่หลวงพ่อมักใช้สอนลูกศิษย์อยู่เสมอว่า ถ้าไม่ดีก็ให้มันตาย แต่ถ้าไม่ตายก็จงให้มันดี เรื่องราวเปิดบันทึกตำนาน ประสบการณ์ข้างเชิงตะกอนของหลวงพ่อชาก็จบลงตรงนี้ ซึ่งในโอกาสจะนำเรื่องเล่าดีๆ มาเล่าให้ฟังในโอกาสต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ